นี้ผมก็แค่แบบที่เอ้ยนโมหรือเปล่านโมหรือเปล่าแล้วเขามันเดือดร้อนผมมาหัวร้อนอะไรผมทั้งแก๊งนะยิ่งผู้หญิงอ่ะยิ่งแบบด่าผมเลยนะ
เขาไม่ใช่ชื่อนโมอ่ะเออก็เขาจะสนทำไมอะ
และและเจ้าตัวก็คือไม่พูดหาอะไรเลยเว้ยแล้วก็มาโมโหใส่ก็คืออ๋อแต่คือตอนไม่ได้อยู่กับแก๊งเรียกเรียกอ่านปกติ
ที่พูดอ่ะใครพูดอ่ะ
ใครใครที่มีเรื่องพูดบ้าง
ผมว่านันผมว่านันพี่
ผมก็ผมก็พูด
อ่าโอเคโอเคมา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 
มีแค่นี้
อันนี้
งั้นแค่นี้แค่นี้ครับ
อ่ะพี่จะถาม
ที่แล้วว่าก่อนเลย
รู้ตัวรู้ตัวใช่ไหมครับ
รู้ตัวว่าอะไรพี่พี่ต้องพูดต้องพูดมาก่อนพี่
รู้ตัวว่าเราผิดฮะ
ไม่รู้
เพราะ
ไม่ผิดครับ
ยังไงครับ
พูดผมพูดก่อนฮะเพราะว่านโมเนี่ยฮะคือเพื่อนผมครับ
เพื่อนไหนฮะ
เหมือน
ไม่ไม่ไม่นานนานมานานไม่พูดอย่างนี้ผมต้องเกริ่นอย่างนี้พี่พี่เนี่ยคือที่ผมไม่ได้บับในนี้นะพี่ต้องฟังพี่เข้าใจก่อนผมเจอมันตั้งแต่เข้าเมืองมาครั้งแรกผมถามมันว่าเฮ้ยพี่ชายชื่ออะไรมันบอกชื่อ Peter ใช่ไหมแล้วผมพูดว่าเอ้ยทำไมเสียงเหมือนพี่เพื่อนผมเลยชื่อนโมแล้วหลังจากนั้นมาผมไม่เคยเรียกมัน Peter อีกเลยไม่ใช่ว่าผมมารีบมาเรียกที่นี่นะผมเรียกมันนโมมันหันมันตอบมันคุยปกติมันเล่นกับผมนะพี่ไม่ใช่ว่าผมมาคุยตอนนี้แล้วมันมาเดือดแบบผมไม่ใช่ผมเพิ่งมาเปลี่ยนแล้วมาจี้มันตอนนี้ไม่ใช่คือผมเรียกมันมานานแล้วเว้ย
เหมือนกันครับ
และไอ้ไฟสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่านโมอ่ะเออเรียกแล้วเขาจะหัวร้อนขนาดนั้นผมแกล้งไปเรียกเอ้ยนโมอยู่ไหนแล้วเขาก็โวยวายมาด่าผมแล้วผมเอ้าไอ้ด่ากูเรื่องอะไรกูผิด
แต่เรื่องการบัฟกูว่ามันก็ปกติ
ผมไม่ได้
มันโดนจี้อ่ะมันปกติแล้วเว้ย
อยู่นโมอยู่ไหนครับ
ผมถามเลยนะเอ้ยทำไมเสียงเหมือนนโมจังผมไม่ได้พูดเข้าไปนะเอ้ยไอ้นี่นโมผมไม่ได้พูดนะเฮ้ยทำไมเสียงเหมือนนโมจังเลยนโมหรือเปล่านโมหรือเปล่าผมพูดอย่างนี้ตลอดนะใช่
ผมไม่มันมันไม่มีอะไรผิดนะตรงเนี้ยผมพูดตรงๆ
คือผมก็อยาก
เข้าใจ
อธิบาย
พี่คิดว่าผิดตรงไหนอ่ะแต่พี่เนี่ยพี่ว่าผิดตรงไหน
จากที่พี่ฟังมานะครับโอเคอย่างที่หนิมพูดมาพี่เข้าใจว่าโอเคถ้าเกิดมันเป็นอาจจะเป็นเหมือนคนที่เรารู้จักก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
เออเพราะเสียงมันคล้ายหรืออะไรยังไงแต่เขาเขาก็เวลาเวลาเราเรียกเขาก็ตอบรับถูกต้องไหม
ใช่พี่พูดได้ปกติเลย
อืม
ถึงไม่ใช่อ่ะพี่
อันนี้พี่กำลังฟังทั้งทั้งทั้งสองฝ่าย
จริงๆอ่ะ
อันนี้คือผมผมไปพูดที่ไหนผมก็จะพูดแบบนี้พี่เพราะว่าผมเรียกเขาเล่นใช่ไหมเขาจะหัวเราะเอ้ยผมผมไม่ใช่นโมนะผม Peter นะแต่บางครั้งที่ผมเรียกผมก็จะเรียกนโมตั้งแต่เข้าเมืองมาเลยได้พี่ผมเรียกตั้งแต่เข้าเมืองมาเลยผมไม่ใช่ผมเพิ่งมาเรียกใน story นี้ใช่
อ่า
ถ้าเกิดเขาไม่ใช่โมเขาคือเขาก็ห้ามหันนะพี่เอาพูดตรงเลย
ไม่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 อันนั้นไม่ไม่เกี่ยวก็คือผมจะบอกว่าที่ผมเล่นนะคือผมจะสื่อคือผมเรียกมาตลอดและในนี้ผมก็แค่แบบที่เอ้ยนโมหรือเปล่านโมหรือเปล่าแล้วเขามันเดือดร้อนผมมาหัวร้อนอะไรผมทั้งแก๊งนะยิ่งผู้หญิงอ่ะยิ่งแบบด่าผมเลยนะ
ชื่อนโมอ่ะเออก็เขาจะสนทำไม
และและเจ้าตัวก็คือไม่พูดหาอะไรเลยเว้ยแล้วก็มาโมโหใส่ก็คืออ๋อแต่คือตอนไม่ได้อยู่กับแก๊งเรียกเรียกอ่านปกติ
ถ้าจะโกรธถ้าจะโกรธนะ ไอ้นู่นน่ะน่าโดนโกรธสุดแล้ว
เออไอคนที่แทงพี่ฮงคืออะไรแทงแล้ว
ก็คือนั่นแหละก็คือคนนั้นแหละ
อันนี้ที่ผมติดอันนี้แหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้อธิบายฟังอันนี้
เอางี้เอางี้เอางี้เรื่องเรื่องที่กูโดนแทงอะเรื่องที่กูโดนแทงกูไม่ติดเลยเว้ยกูเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์
ผมติด
กูพยายามคุยด้วยอารมณ์ดีๆ
ผมก็ติด
ซึ่งซึ่งวิธีการกูจะบอกให้วิธีการที่ถูกต้องอะถ้ามึงถูกตอบโต้ด้วยความรุนแรงไอ้สัตว์ถ้าเกิดมึงตอบโต้กลับด้วยความรุนแรงมันไม่มีทางคุยกันรู้เรื่องไอ้เหี้ย มึงเข้าใจปะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมึงจะหาทางออกร่วมกันจะแก้ปัญหากัน มันก็ต้องหยุดแล้วคุยกันเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่เขาบอกให้หยุด
แต่เขาตอบโต้กับเราด้วยความรุนแรงไงเขาแทง
เขาหยุด
เขาแทง
แล้วเขาแทง
เราบอก
คนบอกให้หยุดหมดแล้วอ่ะ
ไปสภาคือเหี้ยอะไร
เขาแทงเราเขาบอกให้ไปสภาคือยังไง
โอเคโอเค
คือโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจกูจะบอกว่าทุกคนน่ะแม่งก็ต้องเอาใจตัวเองเท่านั้นแหละอันนี้กูรู้เว้ยจริงๆอ่ะอย่างที่ช็อตที่ลงรถครั้งแรกรู้ไหมกูลงไปบอกว่าอะไรกูจะบอกว่า ให้เอารถออกได้ไหมครับมันเล่นไม่ได้ กูจะบอกอย่างเงี้ย เออกูจะบอกอย่างนี้เลย แต่กูแบบมันยังไม่ทันคุยกับเขาเลยเข้าใจปะ มันก็เลยแบบทีนี้มันก็เลยบานปลายแล้วก็คือมันสะสมมึงก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันสะสม คือเรื่องอารมณ์อันเนี้ยเรื่องวุฒิภาวะทางอารมณ์อ่ะเราจะไม่คุยกันคนแต่ละคนแม่งมีไม่เท่ากันอยู่แล้วไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้น คือกูจะบอกว่าเรื่องพวกเนี้ย ใดๆเลยนะใครใจเย็นกว่าไม่ชนะเว้ย มึงจำไว้ นี่คือที่อยากจะสอนเลย ใครใจเย็นกว่าไม่ชนะนี่คือเรื่องจริง ถ้ามึงเห็นเขาร้อนอ่ะแล้วมึงไปร้อนตาม มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยจริง
ผมก็เข้าใจทั้งสองฝั่งพี่ฝั่งผมก็คือแบบไอ้เหี้ยมึงห้ามแล้วอ่ะแล้วทำไมมึงแทงอ่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจกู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 เข้าใจเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าแบบ มึงกูอยากให้อย่างที่บอกแก๊งไอ้เหี้ยแบบตีกันมันควรจบแค่นี้เว้ยไม่ควรจะต้องแบบ มาโกรธแค้นกันปางตายเราห้ามเขาไม่ให้เขาแค้นเราไม่ได้แต่เราห้ามตัวเองไม่ให้เราไปแค้นเขาได้เว้ย เริ่มเริ่มที่ตัวเองก่อนไอ้เหี้ย กูพูดตรงๆเลยกูแบบอาจจะมันมึงอาจจะฟังดูไม่ถูกหูมึงหรอกกูเข้าใจ แต่ วันหนึ่งมึงจะไอ้นี่เว้ยเอาจริง
ตอนนี้ตอนนี้ต้องสงบสติก่อนพี่
ใช่ใช่ตอนนี้คือต้องใจเย็น
ทุกเรื่องแล้วโอเคกูเดี๋ยวกูกองก่อน ตรงนี้เดี๋ยวกูไปคุยกับเขา อ่ะพวกมึงจะไปด้วยไหม
ผมผมผม
ไม่ต้องไม่ต้องไปไปนิดเดียวพอ
เอาแค่ผมอธิบายกับฟังไหมว่ามันเกิดเรื่องขึ้นยังไงทำไมต้องพูดอย่างนั้น
ฝั่งตอนเนี้ยคือฝั่งฝั่งเราใจเย็นแล้วพี่เนี่ยแต่ไม่รู้ฝั่งเขาใจเย็นหรือเปล่าไง
อ่าไม่ไม่เราเราน่าจะไม่ได้คุยกับตัวเขาหรอกเราจะคุยกับหัวเขาแหละ ว่า
ผมขอไปด้วยพี่
ไปกับพี่เนี่ยไม่เป็นไร
เอพี่พี่ฟุก
ไปเลย
ไม่เอาผมอธิบายไหมเพราะว่าผมเป็นคนเริ่มเขาจะเข้าใจว่าเออทำไมผมถึงบัฟว่าชื่อน้ำโม
เออก็ก็ลองเอาไอ้หนิบไปคุยกับไอ้เล้งดูก็ได้เนี้ยกูว่านะเว้ย
แล้วก็ให้มิตรไปขอโทษด้วย
ไม่ไม่ครับพี่เนี่ยน้องน้องถามที่พี่บอกว่าผมผิดเราผิดอ่ะเราผิดตรงไหนวะ
ไม่ไงคืออ่าตอนตอนแรกพี่ใช่ไหมพี่ยังไม่ได้ฟังจากเราถูกต้องไหม
ใครอยู่หมู่
คือตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าเราอ่ะไปเรียกชื่อโลเก่าเขาซึ่งมันเป็นที่อื่นถูกต้องไหมและเนี้ยพี่ยังไม่ได้ฟังจากเราตรงนั้นเก็ตลมไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
อ่าพี่ก็เลยว่าไอ้เหี้ยเราผิดจริงที่เราอยู่ๆเราไปเรียกเขาตรงนี้ นั่นนั่นคือนั่นคือความหมายของพี่ แป๊บหนึ่ง ว่าไป
เราเรียกมานาน
อยู่ไหนอะพี่เดี๋ยวผมจะมาคุยกับพี่ก่อน
ไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายให้ผมฟัง
กูอยู่แล้วมึงอยู่ไหน
ผมจะคุยกับ sixty nine ทั้งหมดด้วยก็ได้
มามาเอ่อเอามึงอยู่ไหนดีกว่าไปเดี๋ยวกูพาไป
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปผมมาก่อนสาม
อ่าอ่าโอเคโอเคได้ได้อยู่อยู่ที่แลนด์อยู่ที่แลนด์
มันก็เลยแบบ
อยู่แลนด์อยู่แลนด์จตุจักรอยู่จตุจักร
ใจเย็นใจเย็นพี่พี่
ผมจะพูดตลอดว่าเอ้ยทำไมคุณเสียงเหมือนนโมจังแล้วผมจะเรียกนโมตลอดเพราะผมก็ไม่ได้ผิดนะผมเอ้ยทำไมเหมือนพี่เสียงเหมือนพี่จัง
ผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเว้ยพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพวกมึงพวกมึงฟังกูนะพวกมึงเห็นหน้ากูป่ะ
ใช่ครับพี่
พี่
กูขอนะ ถ้ากูบอกไม่ให้พูดก็ไม่พูดนะครับ ตรงนี้รู้เรื่องนะ
อืมได้
ได้ครับพี่ได้
แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาคุยกับเราสามคนคุยกับ sixty nine ทุกคน โอเคไหม
ครับพี่ครับ
พี่ขอแค่นี้ได้ไหม
อ๋อไอ้
ได้ได้ได้
ผมคุมพี่นันให้พี่
บอกให้หยุดคือหยุดนะเว้ยแค่อย่าแบบพงพางนู่นนั่น
แต่ถ้าเขาเปิดผมผมตามนะ
เออ
อย่าดัน
แค่นั้นรอเลย
อย่าดันทุลังอย่าดันทุลัง
ไม่เป็นไรเรื่องอธิบายให้ให้ผมอธิบายเองพี่
ได้ได้
ไม่ต้องให้นายอธิบายเราอธิบายให้ผมผมมีเหตุผลพอพี่